สำหรับเด็กแรกเกิด อาหารที่ดีที่สุดก็คือน้ำนมแม่อย่างน้อย สี่ถึงหก เดือน แต่เมื่อเริ่มทานอาหารได้ ควรให้อาหารเสริมที่อุดมด้วยสารอาหารที่ช่วยในการเจริญเติบโตของสมองและร่างกายของลูกน้อยค่ะ คาร์โบไฮเดรตมีอยู่ในอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เป็นพลังงานพื้นฐานให้กับทุกเซลล์ในร่างกาย โปรตีนอยู่ในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ นม กรดไขมันช่วยพัฒนาสมองและการรับรู้ของประสาทตา กรดไลโนเลอิก อยู่ในอาหารจำพวกปลาทะเล ตับ และน้ำมันพืช วิตามินต่างๆ มีอยู่ในผักสีต่างๆ ช่วยให้ประสาทตากับสมองทำงานเชื่อมโยงกัน ไอโอดีน อยู่ในอาหารทะเลค่ะ